เร่งดำเนินการก่อสร้างนกหัสดีลิงพระราชทานเพลิงศพพระครูวิสิฐพัฒนาภรณ์อุบลราชธานีเปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเตรียมโชว์พาวดีกรีสี่ปีซ้อนแกะสลักน้ำแข็งในวันพ่อแห่งชาติกฟผ.เขื่อนสิรินธรจัดแข่งขันส้มตำลีลาร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเขตอีสานใต้จัดโครงการจากชาวนาถึงชาวบ้านติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะทีมช่างจิตอาสาเร่งดำเนินการก่อสร้างนกหัสดีลิงเพื่อเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพพระครูวิสิฐพัฒนาภรณ์อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระครูเกษมธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดเกษมสำราญรองเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผลอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานียังคงนำทีมช่างจิตอาสาเร่งดำเนินก่อสร้างนกหัสดีลิงเพื่อเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพพระครูวิสิฐพัฒนาภรณ์อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางณเมรุชั่วคราวปราสาทนกหัสดีลิงวัดกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการก่อสร้างนกหัสดีลิงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานและความเชื่อที่มีมาแต่โบราณกาลซึ่งทีมช่างทุกคนต้องระมัดระวังอย่างมาก นกหัสดีลิงซึ่งเป็นสัตว์ในคติพุทธศาสนาถูกนำมาประกอบเป็นเมรุเพื่อประกอบเป็นรายละเอียดส่วนหนึ่งของพิธีกรรมว่าด้วยร่างผู้เสียชีวิตและเป็นการแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศและความสำคัญของผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ความเชื่อแต่อดีตกาลนิยมสร้างปราสาทนกหัสดีลิงเพื่อบรรจุศพของกษัตริย์เจ้านายฝ่ายเหนือรวมถึงพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มรณภาพเพื่อให้พิธีศพสง่างามสมฐานะบารมีและเป็นการส่งดวงวิญญาณไปสู่ชาติสวงสวรรค์ชั้นพรหมโลกเทวโลกแต่ในปัจจุบันปราสาทนกหัสดีลิงนิยมใช้ในพิธีศพของพระเถระชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น
เรื่องของการสร้างเมรุบนนกหัสดีลิงนี่ ประวัติความเป็นมาก็คือเมืองอุบลของเรานี้เคยทำกันมาแล้ว ดังนั้นคนที่จะสืบสานไม่มี มีแต่พ่อใหญ่บำเพ็ญณอุบลเท่านั้นว่าคนไหนที่จะสืบทอดได้ อาตมา ยุคนั้นน่ะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อุปชฌาย์มรณภาพ ก็เลยมีแนวความคิดว่าเราจะสร้างนกให้ได้ แนวความคิดแล้วก็สร้างได้จริงๆจนถึงปัจจุบันนี้ได้สร้างนกหัสดีลิงขึ้นมา แล้วแต่ก่อนนั้น ที่ อุบลของเรานี่ก็คนที่ไปฆ่านกก็คือตระกูลของคนที่เป็นลูกเป็นหลานของเจ้าเมือง อย่างที่ นางสุกันนางมณีจันทร์นี่ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเหลืออยู่ ที่ไปฆ่านกหัสดีลิงนี้ แต่ที่ วัดของเราที่สร้างขึ้นมานี่ในอุบลนี้อาตมามาสร้างแล้วสองตัวสามตัวนี้ ตัวแรกก็ปีสี่สิบแปด มาสร้างอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมือง พระราชรัตโนบลนะ แล้วก็ปีห้าสิบเจ็ดมาสร้างให้เจ้าคุณพระสิริพัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งศรีเมือง ก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ปีนี้ก็มาตัวนี้นี่ ปีหกสิบสาม คนที่จะสร้างนกหัสดีลิงนี่ ถ้าเป็นคนนอกไม่ใช่อยู่ผ้าเหลือง ศักดิ์ต้องมีเขาเรียกว่าอาญาสี เจ้าเมืองอุปฮาตราชวงศ์ราชบุตร ทำไมต้องมาเกี่ยวข้องกับพระ คนพวกนั้นเป็นคนที่ทำงานแทนพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เลยมีศักดิ์เป็นใหญ่ ต่อจากนั้นที่มันเกี่ยวข้องกับพระเราทำไมต้องมาทำอย่างนี้มันเกี่ยวกันกับอะไร พระเรานี้ถ้าบวชเข้ามาในพระศาสนานานๆเข้านี่ ยศถาบรรดาศักดิ์พระมหาราชาก็ตั้งให้ทรงตั้งให้ นั้นก็คือสมณศักดิ์ เป็นพระครู อย่างพระธรรมดานี่เป็นเจ้าอาวาสนี่ไม่ได้มีสัญญาบัตรนี่เราจะขึ้นหลังนกไม่ได้ เพราะความเชื่อของคนนั้น พระเราที่เป็นสมณศักดิ์นั้นก็หมายความว่าพระเจ้าแผ่นดินอุปถัมภ์ให้นิตยภัต เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงเกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์ทั้งนั้นที่ที่มีแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ เช่นตัวอย่างพระเทพกิติมุนีนี่เอาเชียงใหม่มาสร้างปีห้าสิบแปดนะไหมไปเผาอยู่ที่พระราชทานอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองอ่ะ อันนั้น เมืองเหนือเขามาสร้างแต่เขาไม่ฆ่า เจ้าคณะจังหวัดไม่ยอมก็เลยบอกว่าไปเอาพระครูเกษมมา เอาคณะของท่านมาฆ่า อย่างนี้เป็นต้นก็เลยมาประกอบพิธีฆ่านกหัสดีลิงอยู่นี่
จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีจับมือหน่วยงานของจังหวัด เปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มให้บริการไม่เว้นวันหยุดราชการ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มโดยมีผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีตัวแทนจากหน่วยงานราชการร่วมเปิดหน่วยบริการประชาชนอำเภอยิ้มที่บริเวณชั้น จี ลานอควาเรียมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีการจัดตั้งเคาน์เตอร์บริการประชาชนในครั้งนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีได้สนับสนุนการจัดหาเคาน์เตอร์บริการประชาชนโดยจัดสรรพื้นที่จำนวน ยี่สิบสี่ ตารางเมตรที่บริเวณชั้น จี ของศูนย์การค้าเพื่อเป็นการเพิ่มหน่วยบริการให้ครอบคลุมความต้องการของประชาชนมากขึ้นเพื่อลดระยะเวลาในการให้บริการและอำเภอความสะดวกในการเดินทางไปติดต่อราชการของประชาชนซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางให้บริการภาครัฐอย่างหนึ่งโดยเฉพาะการให้ความร่วมมือการให้บริการกับภาคธุรกิจตามแนวทางประชารัฐด้วยสำหรับศูนย์บริการประชาชนอำเภอยิ้มเปิดให้บริการบริเวณชั้น จี ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มีหน่วยงานที่เข้าร่วมให้บริการประกอบด้วยสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองอุบลราชธานีให้บริการงานทะเบียนราษฎรงานบัตรประจำตัวประชาชนสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานีให้บริการการขึ้นทะเบียนกรณีคนว่างงานการรับรายงานตัวกรณีคนว่างงานและสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีให้บริการการรับแจ้งเอกสารหายการรับชำระเบี้ยปรับ
ในส่วนของการถ่ายบัตรประชาชนนะครับจำนวนสี่ท่านนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ว่าของเราเองนะครับ
อาชีวศึกษาอุบลราชธานีเตรียมโชว์พาว สี่ ปีซ้อนแกะสลักน้ำแข็งแทนการแกะสลักหิมะที่ประเทศจีนเนื่องในวันพ่อแห่งชาติในปีนี้ ดร.พงศักดิ์ ดิพลทาแก้วผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเปิดเผยว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้เข้าร่วมการแกะสลักน้ำแข็งโชว์ในกิจกรรมของเด็กและเยาวชนในงานวัยใสปล่อยพลังปังสุดใจเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้กรุงเทพมหานครโดยครูที่เข้าร่วมการแกะสลักน้ำแข็งในครั้งนี้ได้แก่ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีที่ได้รับรางวัลการแกะสลักหิมะนานาชาติณมณฑลเหยหลงเจียงประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน สี่ ปีซ้อนคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัล Top Grade Awards ทีมที่มีคะแนนรวมสูงสุดจาก ห้าสิบเจ็ด ทีม สิบห้า ประเทศทั่วโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับรางวัล First Prize รางวัลที่ หนึ่ง และรางวัล Best Technical Award รางวัลทักษะฝีมือเทคนิคการแกะสลักยอดเยี่ยม ในส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลที่สองจากการแข่งขันประกอบด้วยนายพิสิทธิ์อู่สิริกุลพาณิชย์หัวหน้าคณะวิชาศิลปกรรมนายสุรชาติพลศักดิ์หัวหน้าแผนกวิชาวิจิตรศิลป์นำนักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาวิจิตรศิลป์ประกอบด้วยนายอัมพลธรรมทองนายพลลบรูปคมทั้งสองได้รับรางวัลจากการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติพร้อมด้วยรุ่นน้องที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งแรกได้แก่นายชาวลิตนามมุรีนายพรสวรรค์วิจิพงศ์นายสุภาพชารีเครือและนายสอนพิชัยนวลศรีทั้งหมดเป็นนักเรียนนักศึกษาสาขาวิชาวิจิตรศิลป์คณะวิชาศิลปกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีมีกำหนดแกะสลักน้ำแข็งโชว์ในวันที่ สี่ถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ดรพงศักดิ์ ดิพลทาแก้วผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจที่นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีมีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะทีมแกะสลักหิมะนานาชาติของสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติถึง สี่ ปีซ้อนในการแข่งขันที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม้ว่าปีนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะเป็นอุปสรรคทำให้งดการแข่งขันในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้มีส่วนร่วมในการโชว์ศักยภาพด้วยการแกะสลักน้ำแข็งแทนในงานไวไซปล่อยพลังปังสุดใจเนื่องในวันพ่อแห่งชาติปีนี้ณมิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้กรุงเทพมหานครและเชื่อมั่นว่าหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นปกติเราก็จะเข้าร่วมการแข่งขันการแกะสลักหิมะนานาชาติอีกครั้งและจะพัฒนาศักยภาพของทีมสู่การคว้ารางวัลเป็นที่ห้าให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอน
ครับอาชีวะมีความโดดเด่นเรื่องของงานศิลปกรรม เราเอาศิลปกรรมนะครับร่วมกับศิลปวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสาน โดยเฉพาะอุบลราชธานีก็คือเรื่องของแห่เทียนพรรษานะครับประยุกต์เข้ามาแล้วก็ของเราคือมีความโดดเด่นเรื่องของความอ่อนช้อย เพราะฉะนั้นลวดลายต่างๆ ของที่เราได้บรรจงออกมาออกแบบเป็นโมเดลของการแกะสลักหิมะเนี่ยก็คือจะโดดเด่นกว่าที่อื่น เพราะเราได้เอาศิลปะของชุมชนของภาคอีสานอุบลนี้เข้าไปด้วย แล้วก็นำเสนอข้อมูลออกมา แล้วก็ปีแรกปีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม นะครับแล้วก็นำเสนอข้อมูลต่างๆในเรื่องของผลงานต่างๆเนี่ยแล้วก็มีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์นะครับไปทั่วโลก เขารู้จักอุบลราชธานี รู้จักอาชีวะ ก็เพราะเรื่องของการแกะสลักหิมะนานาชาติ ผมภูมิใจในความเป็นอาชีวะแล้วก็ภูมิใจก็คือคือลูกศิษย์คือนักเรียนนักศึกษาของอาชีวศึกษาไปสร้างชื่อเสียงให้กับอาชีวศึกษา ให้กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา แล้วก็ชื่อเสียงของประเทศชาตินะครับ สมกับอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนอกจากผลงานการันตีตรงนี้แล้ว คือเด็กนักเรียนศึกษาเนี่ยเขาก็เอาวิชาการความรู้เหล่านี้ไปใช้นะครับ บางทีก็อาชีพเขาที่เกี่ยวกับศิลปกรรม ทำให้มีคนที่ที่มาเรียนในสาขาศิลปกรรมนี้มากขึ้นจำนวนผู้เรียนนี้มากขึ้นด้วยคุณภาพแล้วเขาก็เป็นช่างชุมชนแล้วตอนนี้ก็ถึงขั้นที่ว่าเป็นเป็นเป็นฝีมือของของจังหวัดอุบลในการแกะสลักเป็นอาชีพต่างๆรองรับนี้เกี่ยวกับศิลปะนี้มากขึ้นนะครับก็ถือว่าการต่อยอดในด้านของอาชีพของอาชีวะนั้นนะครับโดยที่มีแรงผลักดันมาจาก สิ่งที่ผลงานรางวัล นะครับเรื่องของคุณภาพต่างๆนะครับนี่ก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับก็เสียดายที่ว่าปีนี้นะครับไม่ได้ไปแต่ปีหน้าถ้าโคโควิดจางคลายไปเนี่ยก็คงจะเป็นปีที่ห้าแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเอา รางวัลอันดับหนึ่งนะครับดู Top Grade Award มาให้ได้ครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ดีใจที่ท่านรองเลขาธิการท่านได้กรุณามาเยี่ยมนะครับวิทยาลัยของเราตอนนี้ก็คือเป็นภาพของเด็กที่กำลังมีการฝึกการแกะสลักตรง แกะน้ำแข็งพอดีเพื่อที่จะไปโชว์ในงานของพ่อหลวงของเรารัชกาลที่เก้าที่กรุงเทพมหานครอีก สองสาม วันที่จะถึงนี้ครับครับขอบคุณครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.เขื่อนสิรินธรจัดกิจกรรมการแข่งขันส้มตำลีลาในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด เที่ยวอำเภอสิรินธรเมืองสองเขื่อนเยือนวิถีไทยลาว
สิบคะแนน
การแข่งขันในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละทีมต้องบอกได้ว่าจัดกันมาแบบเต็มๆทั้งการแต่งองค์ทรงเครื่องแบบไม่สนเงินรางวัลเพราะแต่ละทีมจัดชุดเลิศๆกันมาทั้งนั้นซึ่งนอกจากอุปกรณ์ในการตำส้มตำที่ต้องจัดเต็มแล้วก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมที่ยอมกันไม่ได้เลยทีเดียวเพราะเกณฑ์การตัดสินเรียกได้ว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานสากลคือการแต่งกายความสะอาด สามสิบ คะแนนรสชาติการแต่งจาน สี่สิบ คะแนนลีลาประกอบ สามสิบ คะแนนซึ่งรวมคะแนนทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนเต็มทีมไหนได้คะแนนมากที่สุดก็คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองได้เลยโดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้มีผู้ลงสมัครแข่งขันส้มตำลีลา หก ทีมประกอบด้วยทีมหมู่บ้านท่องเที่ยวนวลหินกองทีมอร่อยเลียปากทีมส้มตำแอบแซบทีมแซบเสดิร์ดเด้าฟ้าปีนทีมแซบอีหลีสาวดอนชีและทีมแซบเลียซอกซึ่งผู้เข้าร่วมการแข่งขันต่างโชว์ลีลาเด็ดเคล็ดลับของแต่ละทีมที่จะมาตำส้มตำเพื่อให้คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติได้ชิมกันการแข่งขันในครั้งนี้บอกได้เลยว่าคณะกรรมการคงต้องตัดสินยากมากเพราะแต่ละทีมนั้นรสชาติของส้มตำแซ่บนัวแตกต่างกันไป ยิ่งสเต็ปลีลาการตำที่ควงสากควงครกก็กินกันไม่ลงจริงๆท่ามกลางกองเชียร์นับร้อยที่อดไม่ได้ที่จะคว้าโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปเก็บไว้เรียกเสียงหัวเราะกันสุดท้ายจบการแข่งขันคณะกรรมการรวบรวมคะแนนให้ทีมที่ได้คะแนนเฉลี่ยสูงที่สุดเป็นฝ่ายชนะนั่นคือทีมแซบอีหลีสาวดอนชีทีมที่ได้ที่สองคือทีมแซบเสดิร์ดเด้าฟ้าปีนและทีมที่ได้ที่สามคือทีมส้มตำแอบแซบ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยจ้า
มีผัวมันแล้วหลายคนไม่เคยจะสนคำคนนิน
ขอบ อยากมีคนเดียวแล้วจบ
ทางด้านบริษัทยิ่งยงมินิมาร์ทจำกัดจัดโครงการจากชาวนาถึงชาวบ้านเพื่อให้ชาวนาและเกษตรกรได้นำข้าวสารและผลิตผลทางการเกษตรค่ะมาวางจำหน่ายบริเวณหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในเขตอีสานใต้สี่จังหวัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ผลิตภัณฑ์นะ ช่วงนี้
นายไพบูลย์จงสุวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทยิ่งยงมินิมาร์ทจำกัดผู้บริหารร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเขตอีสานใต้กล่าวถึงโครงการจากชาวนาถึงชาวบ้านว่าเนื่องจากปัจจุบันราคาข้าวเปลือกอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละเก้าบาทส่งผลให้รายได้จากการขายข้าวของชาวนาลดลงดังนั้นทางบริษัทยิ่งยงมินิมาร์ทจำกัดจึงอยากจะช่วยเหลือและเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนชาวนาที่ต้องการจะนำข้าวสารมาวางจำหน่ายเองให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นโดยให้นำข้าวมาวางจำหน่ายบริเวณหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเขตอีสานใต้สี่จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอำนาจเจริญจำนวนสองร้อยแปดสาขา และสาขาที่บริษัทกำลังจะเปิดใหม่อีกสองสาขารวมสองร้อยสิบสาขาฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยหลังจากที่มีการประชาสัมพันธ์โครงการดังกล่าวออกไปได้ไม่นานขณะนี้เริ่มมีกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ทยอยติดต่อเพื่อนำข้าวสารมาวางจำหน่ายที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเขตอีสานใต้ หกถึงเจ็ด รายทั้งนี้ทางบริษัทยิ่งยงมินิมาร์ทจำกัดยังให้เกษตรกรที่มีผลผลิตทางการเกษตรสามารถนำผลผลิตมาวางจำหน่ายบริเวณหน้าร้านได้อีกด้วยนายไพบูลย์จงสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทยิ่งยงมินิมาร์ทจำกัดผู้บริหารร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเขตอีสานใต้บอกด้วยว่าเพื่อความสะดวกของชาวนาและเกษตรกรหากอยู่ใกล้ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใดสามารถแจ้งกับบริษัทได้ว่าต้องการนำข้าวสารและสินค้าทางการเกษตรไปวางจำหน่ายที่หน้าร้านนั้นๆได้ซึ่งทางบริษัทจะจัดพื้นที่บริเวณหน้าร้านให้
ไอ้แคมเปญจากชาวนาถึงชาวบ้านเนี่ยเป็นแคมเปญที่เกิดมาจาก ด้วยว่า วันหนึ่ง ผมมาอ่านข่าวแล้วก็เห็น ราคาข้าวเปลือก ซึ่งตกกิโลหนึ่งประมาณ แปดถึงเก้า บาท ก็ โดยโดยสามัญสำนึกที่เรา เอ่อติดตามเรื่องข้าวมาตลอดเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ถ้าราคาขนาดนี้คือกิโลละ แปดเก้า บาทเนี่ย คนทำคือชาวนาเนี่ยขาดทุนแน่นอน เพราะต้นทุนชาวนาเนี่ยจะอยู่ประมาณ กิโลหนึ่งประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทโดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นถ้าขาย แปดเก้า บาทเนี่ย ก็ชาวนาก็จะไม่เหลือบางทีไม่มีเงินไปใช้หนี้ธกสด้วยซ้ำ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออยากให้ชาวนามาสีข้าวขายตรงขายถึง ผู้บริโภคเลย ทีนี้เราจะช่วยยังไง เราก็มี ในส่วนตัวบริษัทยิ่งยงมินิมาร์ทเนี่ย ตอนนี้ก็มีเซเว่นอยู่ทุกอำเภอในสี่จังหวัด รวมแล้ว สองร้อยแปด สาขา คือปีนี้เป้าเราคือ สองร้อยสิบ ก็จะเปิดเดือนนี้อีกสองสาขา เนาะที่ วังหินกับไผ่บึง งั้น ก็เลยมองว่า เออ ถ้าชาวนาเนี่ยสีข้าวมา เอามาขายหน้าร้านเซเว่นก็จะง่าย เพราะว่าเรามีทุกอำเภออยู่แล้ว ไม่ต้องขนไปไกล ไม่ต้องขนไปโรงสี ไม่ต้องขนมาจังหวัด ไม่ต้องขนมาศาลากลางอะไรเงี้ย ไปเลยเซเว่นทุกทุกที่เรายินดีให้ขายฟรี ไม่คิดค่าใช้จ่าย ก็อาจจะทำให้ ชาวนาสามารถขายข้าว มาถึงคนกิน คือถึงผู้บริโภค โดยมูลค่าเพิ่มขึ้น ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ย ซึ่งในใจคิดว่าถ้าชาวนาขายกิโลหนึ่ง สามสิบห้า บาท ก็ยังถูกเลย เพราะตรงนั้นถ้าเราไปซื้อข้าวใน ในร้านค้าต่างๆเนี่ย มันจะตกประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท บางแห่งก็ หกสิบ บาท ถ้าข้าวหอมมะลิดีๆเนี่ย หกสิบ บาท อืม ก็เลยมองว่า เออ ชาวนามาขายเลย ขายหน้าเซเว่น โกยินดีช่วยสนับสนุนอะไรเงี้ย ซึ่งก็ลงข่าวทาง เฟซบุ๊ก ไปก็หวังว่า เออ จะมีคนช่วยกระจายไปถึงหูชาวนา ซึ่งตอนนี้ก็ติดต่อมาแล้วประมาณสัก แปดเก้า ราย ส่วน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ติดต่อมาจะเป็นกลุ่ม กลุ่มชาวนาสหกรณ์ เพราะว่ากลัวว่าชาวนาที่เป็น ปัจเจกชนหรือชาวนาเดี่ยวๆเนี่ย เขาอาจจะมีกำลังที่จะมาสีข้าวที่จะมาแพ็คมาจะอะไรเงี้ย แต่ก็มองว่าอยากให้เซเว่น อยากให้ธุรกิจของ ของยิ่งยงเนี่ย ของโกเนี่ย เป็นทางเลือกหนึ่ง เป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับชาวนาชาวไร่ชาวสวน ถ้ามีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรออกมา แล้วอยากขายตรง เออ มา มาเลย เซเว่นทุกแห่งในสี่จังหวัดเนี่ย ยินดี ยินดีเป็นจุด เชื่อมให้เกษตรกรไปหาผู้บริโภค โดยทางเราจะไม่ ไม่บวกสักบาทเลย เออ อย่างเงี้ย
ส่วนหลักเกณฑ์ในการนำข้าวสารและผลผลิตทางการเกษตรไปวางจำหน่าย คือจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณหน้าร้าน และไม่วางสินค้ากีดขวางทางเข้าร้านเพื่อความสะดวกในการเข้าไปใช้บริการของลูกค้า และหากเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใดมีเกษตรกรยื่นความประสงค์ ที่จะนำข้าวสารหรือผลผลิตทางการเกษตรไปวางจำหน่าย หลายรายทางบริษัทก็จะจัดสถานที่ให้ตามความเหมาะสมอย่างไรก็ตามโครงการนี้ไม่มีกำหนดระยะเวลาในการวางจำหน่าย ชาวนาและเกษตรกรสามารถติดต่อประสานงานเพื่อนำข้าวสารและผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องโดยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่คุณมายุรา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เก้า หรือติดต่อประสานได้ที่ผู้จัดการร้านทุกสาขา
นี่มันประมาณเก้าบาท ต่อ
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท สี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาท แปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบสอง บาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิล ที วี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ